ไปนั่งง่วงออกบ่ได้เด้ตอบงอหมอกหมอก เออ เออต่อไปก็ขอความสงบจังน้อยเด้อบ้านนี่ ฟังเทศน์ฟังธรรมจังน้อยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่กิจการของเพาะลาเมวีเฮานี่ละ ผู้ใดเคยฟังก็อยากฟังผู้ใดบ่เคยฟังก็ฟังเด้อ ผู้บ่เคยฟังก็สิอุกอังบ่จะได้คือ ผู้เคยฟังก็บ่อุกและคือผู้ใหม่เนาะ เออ อันละ ว่าอาจารย์ศรีไปไสมีแต่เทศน์สิม่วนเลยว่าจะว่าซะแล้วเนาะ <laughs> ก็ ก็จะกินเทศบางรุ่นมันจะไหวเนาะเออ เอา เทศก็เป็นบุญตัวเสริม เสริมสร้างบารมีเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลในมันหูจักนะ หูจักความหมายการสั่งน้ำทำบุญหูจักความหมาย หูจักอานิสงส์นั่นแหล้ว ของการทำบุญไปย้อนก็จะว่าทำบุญทำทานว่ากันเฮ็ดไปเพื่อหยังปัจจุบัน อืมเฮ็ดไปเพื่อความสุขของเฮานี่ล่ะเฮาอยู่ปัจจุบันเฮาสิเฮาไม่อยู่ไม่กินคู่มื้อละกับบุญเก่าเฮาที่หันเฮาได้เฮ็ดไว้นะ มีให้มี หน้ามีเฮือนมีซ่านมีเขามีของรถเรือนี่หมู่นี้แล้ว มันมันมันสิมีง่ายได้คือบุญเก่าบ่หนุนมาแต่ก่อนเฮ็ดจังได๋ก็บ่มีดอก รถรถปิกอัพก็ดีรถนั้นก็แล้วแต่เด้ มันบ่มีบุญเก่าอีหลีน่ะหนุนมา เออปืนก็เฮ็ดอยู่คือกันคือเฮาละเฮ็ดแถบลมแถบตายจะได้ก็บ่มีอ่า ขี่มีบ่มีนั่งนำเขา ก็มีนะว่ามันบุญเก่าบ่มีนั่นแหล้ว เมื่อว่าบางคนก็บ่มีไปได้ดอกเขาว่าเขาบ่เฮ็ดเฮ็ดคือกันเด้บ่เฮ็ดคือกันละห่วงลมห้ามคำอยู่ก็ซ้ำนั่นละ นั่นล่ะบุพเพกตปุญญาตาการสร้างสมบุญมาแต่ก่อนบ่มีนั่นล่ะแต่ว่าการแสดงธรรมสี่แนะนะสี่แกงแสดงสี่แนะให้รู้จักบ่ให้เฮาประมาทนะเฮาตกตกมาชาตินี้เป็นมนุษย์ มีอยู่มีกินเบิดตัวคนนั่นแล้วมีกิจการนั่นก็แล้วแต่ผู้สิมีนะเกี่ยวแก่กับบุพกรรมเบิดอันบุพกรรมกรรมคือการกระทำเนี่ย เฮากระทำดีไว้ก่อนนะนะมันจะนำเฮามาแล้ว บางทีมันให้ผลตอนที่แรกเกิดขึ้นมาสำนึงก็มันให้ผลดอกเฮาก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่เฮ็ดกินไปเรื่อยละ มีส่วนนึงมันให้ผลบางผลบุญเก่ามันนำมาหอดมันให้ผลก็ได้ขยายตัว บางคนก็ขยายดินขยายดอนบางคนก็ใช้กิจการไปจะหันนาเกี่ยวแก่กับของเก่าพอเด้ส่งมาฉะนั้นเฮาก็เลยได้เฮ็ดสร้างต่อบาทนี่อืมได้สร้างต่ออีกเพื่อจะไปทางหน้าเฮาแล้วบาทนี่มันสิเดินทางไปทางหน้าอีกอยู่ สิย่างต่ออีกอยู่ เออเฮามีชีวิตอยู่นี่เฮาเดินแน่นั่งแน่นอนแน่ เออแต่เฮาเดินทางไปเป็นนี่ว่าเดินทางออกเดินทางว่าซั่น ใส่เข้าว่าเดินนะ ว่าพอแวกว่าย่างสู้มือนี่ เออเข้าว่าเดินว่าสั่น ไปทางไกลมันก็ขี่รถเถอะว่ามันเดินนะฮะ การใส่เข้าว่าเดินนะนั่งรถนั่งเรือนั่งย่านแล้วแต่ ย่านเหื่อหอคือเครื่องบินนี่แหละ นั่ง นี่แหละเขาว่าเดินทางยังมีชีวิตอยู่เดินเท้าเปล่าบังเดินนั่งรถบังเดินนั่งเครื่องบินบัง ไปไปมามาบาดนี่อยู่ซ้ำในเรื่องมาเฮาก็ได้ว่า เดินไปเดินมาอยู่เฮือนดูซ่านเดินไปเดินส้มไห้แน่ไปเบิ่งหัวเบิ่งสวนแน่ เดินไป กรีดยางแน่เดินไป พุดมั่นแน่เดินไปหุ่นน้ำแน่มันนาเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนะ อีกเดินตัวหนึ่งมันจะเดินไปอยู่ได้เดินตัวหนึ่งคือความแก่เฮานะนะความชำระความงอมมัน เฒ่าไปน้องคู่มือตัวนี้เดินบ่อยเห็นเด้อบ้านพี่น้องเอ้ยมันบ่อยให้เฮาเห็นเด้ เดินจากงานไปหัวหน้าก็ยังเห็นกันเดินไปดีดอกทั้งเธอก็บ่เห็นดอกว่าทั้งเธอก็เห็นแค่มองเห็นโดยตาเปล่านะ เดินตอนมันเป็น โลกชั้นล่านี่เดินมาเห็นนั่งอยู่ฟังเทศอยู่ก็เดินเนี่ยเพิ่นนี่ เดินไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆนะทั้งผู้เทศก็ยับคือกันนั่นแหล้ว ยับไปนำยับไปนำนี่ตัวเดียวมันเดินไปทางหน้า เดินไปเดินไปเดินไป บานนี่เดินไปเขามันบ่แจแล้วมันบ่ไปใส่กับใครอยู่แจแล้วว่าจะได้ ทิ่มล่างมาอยู่ที่มาสุดท้ายนะก็เขาจะได้ เอามันไว้อยู่นี่ละเป็นสมบัติของเป็นดินไปก็ว่ากันไป บานเลยให้ได้สร้างน้ำทำบุญเพื่อมันเป็นย่านพาหนะให้แก่จิตวิญญาณคนเฮาที่มันอยู่ทางในละมันสิงอยู่กาย ที่มันมองว่าเห็นแต่ว่าเห็นความรู้สึกป่านนี้ต้นนี้ที่ไปทางหนาวก็จะว่าได้สร้างหนังทำบุญเอาไว้ในดีหลายแล้วเฮาได้เฮ็ดได้ทำมีหยังก็บ่ลืมบุญนั่นละมีหยังเฮาก็บ่ลืมบุญในดีหลายเด้เป็นความสุขความเจริญคนเฮาเนี่ยละอยู่ภพใดชาติใดก็มีความสุขความเจริญ บุญเกิดขึ้นมาเป็นคนนี่ก็บุญทรงมากก็มีความสุขในเฮาก็ได้นะ ผู้ใดบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่หนาวแห้งบุญเก่ามาหลายเขาบ่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนสัตว์เขาบ่เคย เออตัดชีวิตผู้ใดมาอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเพราะว่าไงแก่แก่กับการกระทำคือกรรมเขาบ่เท คำว่ากรรมนี่เป็นการกระทำกระทำดีนี่ก็เรียกว่ากรรมกระทำชั่วเรียกว่ากรรมแต่ว่าเออบุพกรรมกรรมไฟบาปก็คือเหตุบาปนะกระทำบาปกระทำดีก็คือฝ่ายกุศลนั่นแหละเจ้าแก่เบิดนั่นแหละจะว่าคนไว้ประมาทปานนี่แต่ว่าครูบาอาจารย์ไปใส่เพิ่นแสดงสู่ฟังเพื่อข้อเมตตาในหลายอย่างจักอานิสงส์ ว่ามันนำไปจังได้บุญกุศลมันติดตามไปได้ล่ะทรัพย์ภายนอกเฮามีเห็นแล้วเห็นนี่ล่ะเป็นเฮือนสร้างบ้านซองเป็นย่านพาหนะเป็นรถเป็นเรือ เออ เป็นง่วงเป็นข้วยถ้ามีก็ดีว่านั่นแหละรถไถก็ดีรถปิกอัพรถนั่นก็แล้วแต่ เขาเรียกว่ามันเป็นทรัพย์ภายนอกเขาเรียกว่าทรัพย์ที่มองเห็น ข้าวน้ำโภชนาอาหารนี่ก็ทรัพย์ภายนอกว่าเฮาหามาได้ความสุจริต เอออาหารปันนีตของหวานของข้าวไม่ได้แนวดีๆถวายพระเจ้าพระสงฆ์ไปมื้อนี้นะ นั่นละของหยาบมันว่าคือคือของอาทรัพย์ภายนอก บานนี่ถวายแค่ผ่านพระเจ้าพระสงฆ์ไปแล้วมันก็กลายเป็นทรัพย์ภายในเรียบาทนี่ เป็นอริยทรัพย์บานเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในนะ ของนอกก็คือเป็นอาหารของกาย คือครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์รับไปแล้วจากหันกายญาติโยมไปแบ่งกันกินนะนะเป็นอาหารของกายเพราะว่าสิ่งที่มันมองเห็นเห็นด้วยตาเปล่า แต่สิ่งหนึ่งเจตนาเฮาดีว่าเจตนาที่โอ้อยากทำบุญว่าทาง มนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ละบานนี่ ถวายภัตตาหารของถวายท่านเพิ่นนะ นั่นแล้วเป็นทรัพย์ภายในอริยทรัพย์เดียวบานเป็นอาหารของใจเดียวบานเลิกถึงยามใดก็สบายใจได้ ทำกิจการงานด้วยใส่เหตุถึงว่าเฮาได้ทำบุญเด้ว่าซั่นมี จังอันล้านมันเฮานี่เฮาได้เฮ็ดนะเฮ็ดบุญไปปีที่สามแล้วแม่นบ่นี่เอาพอล่ะ เออปีสี่บ่มีบ่
บ่แน่คือกันนะครับ
แต่เก่านิยมมันสามปีสอนกับมิตรจีรีได้ส่วนไหน ใครก็บ่เฮ็ดอยู่ไดอ่าถ้าได้ก็บ่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่า เออ เออมาบ้านพี่น้องเจ้าของบ่ว่าจะละว่า อืมสู่ปีแห้งดียินบ่ว่าล่ะอ่านั่นแล้ว ในปีที่ใครก็บ่เฮ็ดหลายเด้ว่ามันเป็นทรัพย์ภายในบ้านนี้เอาไปข้างหน้ามันก็บ่ถูกได้บ้านนี้นี่แหละมันว่าคนฉลาดรู้จักน้อมทรัพย์ภายนอกก็เป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกจะได้ก็แบกไปนำบ่ได้ถือไปนำบ่ได้หิ้วไปนำบ่ได้ดอกของของเงินทองบ่แต่เฮาหลงหายตาไปนะ นั่นแล้วบัดบานแปรสภาพมันเป็นอริยทรัพย์คือจังซี่เอาไปนำใดเด้อบานโอ้ยไปนำใดแม่นบ่หิวมันก็ไปเองมาเด้ บ่ต้องไปหิวเราโอ้ยข่อยสิหิวบุญตัวนี้เด้ได้ตักบาตรบ้านมื้อนี้ได้ตักปีไก่ปีก้อนสิบ่ได้หิวตัวนี้บานนี้ไปเองมันเลยมันสิเข้าไปฟังในจิตวิญญาณมันจำแนกเข้าไปเลยบานมันสิเป็นหมู่เฮา มันสิพาเฮาไปสู่ความสุขแต่ในทุกสุคติ ที่ไปแห่งความสุขแล้วอยู่ภพใดภพใดมีความสุขขันมองแต่เกิดเป็นคนว่าซั่นก็ไม่มีความสุขกายทิพย์คือเทวบุตรเทวดากวานไปไม่วิมานพร้อมเด้ ม่วนอยู่หันแล้วยืนสันได้อยู่อยู่หันบานยืนยืนเด้ อายุตายไปเป็นเทวดาเลย เรียกตายไปเป็นผีนี่เป็นเพิ่นนี่มันสิอยู่ดนแห่งในภพภูมิเท่านั้นอยู่ดนกว่ามนุษย์หลายจะว่าพกบุญพกกุศลไปนำนี่ล่ะเออจะได้อยู่ดนไกมีความสุขแล้วไปอยู่ดนอยู่นรกก็ทุกข์แห่งแต่เดียวบางทุกข์แสนสาหัสอยู่เมืองมนุษย์ว่าทุกข์ปานใดก็บ่สู้อยู่นรกเด้ ว้าวทุกข์ว่าฉันทุกข์นำการนำงานมาเที่อาจจะทุกข์บางคนอาจจะทุกข์ทุกข์ย่ำข้อบ่มีก็สิหลายหรอกว่า บ่มีปานใดก็ยังกู้ยืมได้เด้ยืมธกสแน่ยืมพี่ยืมน้องหรือขอไปกินเล็กน้อยก็ได้นะ อืมได้ทุกข์อยู่นรกเนี่ยขอไปก็บ่ได้เด้ว่าอันมองมันเป็นรับอ่าท่วมทุกข์โดยตรงรับกรรมไฟบาปโดยตรง แต่ว่าก็คือเหตุบุญคือมื้อนี้บานเราถวายทานให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์แก่พี่แก่น้องไป ตอนนี้มันพาไปสวรรค์บาดนี่การสุขก็สุขดนเท่าเดียวบาดนี่ละแต่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่โอกาสเรายังมีอยู่นี่โอ้เฮ็ดไว้ทำไว้แล้วเออแต่ว่าแสดงสู่ฟังเฮาได้ยินแล้วมันก็สิเกิดปัญญาบาดนี่ เกิดปัญญาก็สิบ่หลงบ่ลืมนะในอริยทรัพย์ที่พาเฮาไปสู่ทางไหนจังได เฮาสิได้เอาไปนำได้เด้ของม่วนเนี่ยว่าสังขารมันเป็นเป็น อ่าของหยาบอยู่ว่าซั่นไม่ก็มันเป็นทรัพย์ภายใน อยากเป็นคนละเอียดเด้เป็นอริยทรัพย์อริยทรัพย์ก็สามประเสริฐนะตอนนี้แล้วหน่อมาอย่างสิละคือทำบุญบ้านก็ดีทำบุญใส่ก็แล้วแต่ได้คือซื้อว่าทำบุญนะอยู่วัดอยู่ว่างคือกัน นั่นแหละบาปเป็นทรัพย์ภายในแล้วเอาไปได้บ่ต้องหิวบ่ต้องแบกบ่ได้พกใส่ห่อใส่ยามใส่กระเป๋าใส่ล็อกแซกอย่างเราตัวนี้บ่ได้จับขึ้นรถใส่ยากบานนี่ไปฝังอยู่ใจใจว่านั่นมาเท้าสะอาดเลยเราเขาคิดคนมีบุญบานเขาสะอาดแล้วเป็นลูกของเทวบุตรเทวดามันก็ออกไปจากร่างนี้ไปมันก็ขึ้นเทิงท่านแล้วพาไปเองบานนี้ ย่องย่องย่องไปผลแล้วนี่แหละคือมันคุ้มค่าหลายนะคุ้มค่าหลายในการเกิดเป็นมนุษย์บาดนี้ ไปอยู่สวรรค์มันก็โดนได้บาดโดนได้มีความสุขความเจริญกันเบิดบุญจากสวรรค์โอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็ไม่พอได้ดอกออกผลที่บุญมันบานเศษของมันเด้ บุญนี่เรียกพอไปสวรรค์เด้เศษของมันไม่เกิดเป็นมนุษย์บานเหตุยังพอเป็นถ้าขึ้นถ้าเกินก็ขึ้นเด้เหตุคือกันเนี่ยว่ากันเนี่ยบอกก็เบิ่งสังเกตเบิ่งบางเฮาแต่ละคนเป็นหยังเหตุคือกันกูคือกันเนี่ย เหตุซ้ำกันผู้นี้ก็ขยันซ้ำกันผู้นั้นขยันซ้ำกันแต่ว่าฐานะก็ต่างกันไปหยังนะบุญเก่าเขานำมาทางในเลี้ยวบ่เห็นดอก มันบ่เห็นใดมันฝังมาทางในซ้ำกันกับพวกใหม่นี่แล้วเฮาปลูกมันปลูกหยังก็สร้าง เอ่ออยู่ในไร่เฮาน่ะนะปลูกบักเงาะลำไยทุเรียนก็แล้วแต่ นั่นแหละมันออกหน่วยออกมาว่าซั่นหน่วยบางใหญ่ว่าซั่น เฮาเอาฝุ่นไปใส่ให้มันอันนั้นก็บ่เห็นว่ามันดูดมาจังใดนะ สิไปปาดเปลือกมันเบิ่งมันดูดมาจังใดก็บ่เห็นดอกแต่ว่าว่านั่นดูด อาหารมาเด้ออกจากดินที่เฮาปุ๋ยไปใส่ก็ดีหรือบ่ใส่มันก็หากินตามธรรมชาติมัน มันดูดมาก็บ่เห็นอาหารแล่นลึกๆก็ไปเลี้ยงไปแต่ว่ามันงามงามบานเบิ่งยอดเบิ่งใบเบิ่งงามมันปงมันดก อืม นั่นแล้วหน่วยก็งามบานนี่โอ้ยสมบูรณ์พูนผลบานนี่นั่นล่ะก็ซ้ำบุญนำจิตเฮามาล่ะนำเฮามาแต่ศาสตร์ก่อนเลี้ยวบ่เห็นดอกเกิดขึ้นมามีโตซ้ำกันนี่ล่ะขาสองแขนสองตาสอง มีจมูกมีผมมีขนมีเล็บมีฟันคือกันคือกันนี่ล่ะก็เฮ็ดคือกันนี่แต่ผู้นึงมันก้าวหน้ากว่ากันบาน บุญภายในมันส่งมาอย่างนาแบบต้นไม้มันได้มันดูดอาหารมาได้ล่ะมันย้องต้นข้างกันไกลๆกันบ่มีฝุ่นคือบ่งามเพราะว่าต้นคืองามแถมเรายังมากว่า ดูดมาแต่ขี้ดินบ่แล้วมันบ่เห็นมันนะหั่นละ เฮาใส่ฝุ่นว่าเฮาใส่ฝุ่นมันนะ บานอันนี้กันซ้ำใส่ฝุ่นไว้บานซ้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไว้มันจะเลื่อนงอกงามแก่จิตตวิญญาณคนเฮาเข้าใจนะ เข้าใจในการทำบุญไม่เจตนาศรัทธาอีหลีนี่บุญแห้งได้เลย มันเป็นบุญหน่อยๆเด้อตัวนี้ก็ดีนะไผก็ต้องการความสุขความเจริญเบิดทุกคนให้เกิดขึ้นมาหนึ่งคนนี่ต้องการความสุขให้ได้ รักสุขเกลียดทุกข์ปั๊บบ่ว่าแต่มนุษย์สัตว์เดรัจฉานก็คือการรักสุขเกลียดทุกข์บ่อยากเจอรับความทุกข์เนี่ยว่าซั่น อยากมีแต่ความสุขความเจริญนั่นล่ะบานสร้างเหตุปัจจัยไว้แล้วบานนี้สร้างเหตุปัจจัยไว้ก็สร้างน้ำทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนาคือเหตุโดยจังสีลา ปรารถนาบ่จะได้ความสุขก็ได้ได้บ่ปาดบ่ปาดก็ได้เบิดตัวนี้บานเพราะว่าเหตุปัจจัยมีเนี่ย เหตุคือเหตุปัจจุบันล่ะปัจจุบันเราทำอะไรไว้เราสร้างอะไรไว้นะ เออบานนี้ผลให้ความสุขคือ ผลคืออนาคตบานนี้ผลคืออนาคตซ้ำปลูกก็ใหม่แล้ว ปลูกมื้อนี้กินได้มื้ออื่นก็บ่แล้วมันก็หลายเดือนอยู่เด้นอกพระราแม่นบ่ ปลูกบ่เงาะจักปีจังเป็นหน่วยสองอยู่บ่
สามปีครับ
สามปีอันนี้กิ่งบ่ได้เนาะถ้าเอาในมันห้าปีเด้เออปลูกมื้อนี้เป็นว่าทั้งหน้า คนเฮ็ดบุญมื้อนี้มันก็เข้าสู่ทั้งหน้าล่ะอืมเข้าสู่ทั้งหน้าตายบ่ตกนรก ไปเกิดเป็นคนมั่งมีดีได้ยินบ่ผู้ใหญ่ปอง เฮ็ดไว้แล้วบ่ล่ะนี่ก็ดี นะ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบุญเก่าบ่มีหยังก็บ่ได้เป็นได้ลงบ่ได้ก็บ่สู้บ่ได้ยินบ่ เออนั่นแหละนะ ว่าจะว่าโอ้ยใส่ทุนมาสั่นใส่กระซ้าง ก็ลองคนนั่นพวกข้อใดเบิดหน่อยๆพวกบ่ใดเบิดบ่หลายก็มีเด้ บุญมันซอยทางไหนนะนั่นแหละสร้างต่อได้ยินบ่เนี่ยบอกให้ฟังได้นี่โอกาสได้มาเนี่ยอืมอันบ่แม่นงานตักบาตรบางนั่นสิไปหวนเทศเขาบ่ฟังนะได้ยินบ่ เมื่อเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไปคู่เทศให้ฟังมันอุกอังเลยเนาะมันมันยากมันนะ โอ้ยย้องอยู่นี่แต่ว่าดาสำได้หันนะอันนี้ว่ากาลสมัย ฟังธรรมตามกาลแล้วอืมผู้เคยฟังกับ ได้ยินตื่มผู้เคยฟังกับตั้งใจฟังแล้วจะเข้าใจว่าจะบ่ประมาทบานนี่อายุเฮาก็โอ้ยก็หลายคู่คนอะไรยับไปยับไปลูกหลานเกิดที่หลังกับ นำคนไปหันละ บ่มีหยังมีแต่บุญที่นำไปว่านี่เออบุญนี่มันให้ประโยชน์ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นละ เกี่ยวแก่กับความดีเบิดอันใดบ่มันว่ามันสิไปเป็นเทวดาอย่างเดียวนั่งอยู่นี่แก่ใจกับความดีแต่สากลนะมาเกิดเป็นคนอย่าว่ามันง่ายแต่มันยากคืออย่างตัวยากเป็นยากยากแสนยากก็คือเป็นมนุษย์นี่เด้ ไปเกิดไปอยู่อบายภูมิสี่อย่างคือเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายสี่อย่างนี่บอกเกิดบ่ยากเกิดง่ายง่ายตัวทางบ้านนี่ภพภูมิที่มีความทุกข์นะ ตัวมีความสุขนี่หนึ่งกับมนุษย์เป็นเบื้องต้นเทวดาขึ้นไปอีกตัวที่สองนะ ขึ้นไปถึงมรรคผลนิพพานเราไปว่าง่ายๆนะตัวนี้เกิดยากเด้คันบ่ได้สร้างยังไว้ได้กลับมายากแต่แท้ๆเด้อบ้านนี่ นั่นสร้างไปกลับมายากโยมก็ยังไปอยู่ภพภูมิอยู่พรหมอยู่สวรรค์ได้กันก็สร้างแต่บาปไว้กันมายากไปไปเสวยกรรมนรก มันก็ทุกข์แห้งบานโอ้ยเฮาได้ยินได้ฟังไปดีหลายแล้วได้เฮ็ดได้ทำได้ เออเสริมสร้างบุญญาราศีเฮามันเกิดมันมีขึ้นละอืมหลายมือหลายเว้นไปว่าสันเฒ่าแก่ไรแก่ชราไปเกิดมันไปใส่บ่ได้ระลึกถึงบุญโน่ได้ตักบาตรบาตรเรื่องว่าไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้เลย ทำอยู่หันอยู่นี่เลยเฮ็ดแค่พี่กับน้องเฮานี่ล่ะสงเคราะห์พี่สงเคราะห์น้องมาเสร็จแล้ว เออทรงหมักใหม่บากต่อกันกินบุญวัดนั่นแหละตัวนี้ก็ได้เลยถึงใจสบายบานนี่ ก็เรียกว่าใจมันสูงนะ ใจของเฮาหรือจิตวิญญาณของเฮามันเฒ่ามันแก่บ่เป็นได ขันมันเฒ่ามันแก่เป็นมันตายเป็นว่าซั่นโอ้ยเฮาบ่ได้มาเกิดอยู่นี่ดอก เออมันแก่เป็นแต่กายเฮาล่ะกายเฮานี่ล่ะดินน้ำไฟลมประชุมเขาเรียกว่ากาย เออนั่นแหละแต่กี้ขนุ่มแน่นต่อไปก็ดีนะเกิดเป็นเล็กหน่อยพ่อแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะก็ย่างมั่ง ในมาหัดหัดย่างบ่หัดเป่าหัดจาโจนใหญ่ขึ้น เออใหญ่กะหน้าบานนั่นแหละจนได้รับผิดชอบการงานมีครอบมีครัวขึ้นมา นี่มันก็บ่เที่ยงละละนี่ถ้ามันเที่ยงก็สิน้อยบ่ใหญ่ตี้เนาะบ้านใหญ่เต็มที่ไปหาเฒ่าได้ค่อยไปค่อยไปอาจิตใจของเราค่อยมีสติมีปัญญาสิมันก็บ่เศร้าหมองเด้ที่บอกผู้เฒ่าบางองค์เนี่ยเฒ่ามาเนี่ยโอ้ยเขาบ่ได้บำเพ็ญหยังไว้นี่ นอนในลูกหลานไปเยี่ยมก็น้ำตาไหลอยู่เว้าก็บ่ได้นะมันอะไร อะไรระลึกถึงบุญเจ้าของบ่มีบ่เคย ตักบาตรหยาดน้ำว่าบ่จักเถื่อนะ บ่เคยใส่บาตรใส่ปบบ่เคยตักบาตรหยาดน้ำบ่เคยสงเคราะห์อนุเคราะห์ บ่เคยบำเพ็ญกุศลว่าสมีแต่ห่วงใจใจภาวะพะวงกับเงินกับสร้างกับเขาของลูกหลานจังซี่ละมันคือหน้าบ้านเฮ็ดหยังบ่ได้มันอะไรมันเศร้าหมองน้ำตาไหลนะแต่ผู้มีปัญญาบ่เป็นใดมันเตรียมตัวไว้โอ้หูจักได้แท้ได้ยินได้ฟังมาหลายบำเพ็ญมาหลาย จิตใจมันสบายบานร่างกายเฒ่าลงจิตใจก็สูงขึ้นสูงขึ้นเห็นบ่ เอ้ยก็ไปสู่สุคติแล้วอันนี้ก็จะว่าฝากเอาไว้เด้อเบิดทุกคนนั่นล่ะเฮาได้มาสร้างน้ำทำบุญมานี่ อืมพอลาก็ไม่วีก็ทั้งพี่ทั้งน้องเบิดทุกคนพ่อแม่พี่น้องได้มารวมกันมื้อนี้ล่ะ ให้นำไปพินิจพิจารณาเฮาจังสิบ่ประมาทในชีวิตเฮาเกิดขึ้นมาว่าเออเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายเฮาเพิ่นก็แต่กี้เพิ่นก็เป็นพ่อเป็นแม่เฮาเลี้ยงเฮามาพาเฮาเพิ่นก็จากไปแล้วเด้บาดจากไป เฮาก็มาเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกของหลานอีกเฮาก็จะเป็นคือเพิ่นนั่นตัว ให้คิดจังซั่นนะ นั่นล่ะจะว่าได้บำเพ็ญกุศลเอาไว้อย่างใจดีหลาย ให้บาดนี้เฮ็ดไว้มันไปโดนใดบ่มันสิเบิดได้ง่ายเด้ ซ้ำปลูกก็ใหม่ต้นหนึ่งนี่แล้วปลูกมื้อเดียวนั่นละ บานเห็นผลตั้งหนามันเป็นน้อยไปหลายปีเด้ให้บ่บักขามบักบองบักมันอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮานั่น เออก็ปลูกมื้อเดียวหั่นละบัดทีมันใจขึ้นมาเป็นโฮมเป็นเงาเป็นหน่วยเป็นหยังมันทั้งเป็นอยู่หลายปีบานนี่มันกินอยู่หั่นละบ่เบิดง่ายจักเทื่ออืมแฮงปลูกหลายต้นเฮาได้ขายบ่เฮาปลูกของขายน่ะปลูกบักเงาะลำไยอยู่ไร่นั่น หลายต้นนั่นแหล้วขายอยู่ปีนึงสิบ่ได้บ่ป้าอยู่หั่นละมาแต่กรีดยางนี่กรีดอยู่หั่นแล้ว หลายต้นแฮงแต่ได้หลายบุญนี่คือกันเราเฮ็ดลงไปหลายๆมันได้ไปหลายภพหลายชาติมันอยู่มันส่งเฮาไปไกลนั่นแล้ว แต่ตอนนั้นเด้อเตรียมตัวเอาไว้เฮาเตรียมกายก่อนแก่เตรียมหนักก่อนแหละเตรียมแบ่งก็เดินทาง เตรียมตายเตรียมกายก่อนแก่เตรียมยังไงกายก่อนแก่ เตรียมกายก่อนแก่ เอาก่อนสิแก่หั่นเฮาสิเฮ็ดหยังไว้แน่ เออก่อนใจแก่ไปมันเฮ็ดบ่ได้แก่ไปฟังเทศน์ก็บ่ได้ทำบุญเฮ็ดหยังก็บ่ได้ตอนหนุ่มๆเฝ้าเฮ็ดนะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าสร้างเอาไว้ทรัพย์ภายนอกก็สร้างเอาไว้ให้หน้าสาโทมีเงินสร้างก็มีทรัพย์ภายในก็มีเตรียมกายก่อนแก่เด้เตรียมน้ำก่อนแล้งนี่แล้วคือฝนตกอย่างนี้แล้ว ฝนนำอยู่สิที่เขาสิเก็บน้ำไปใส่ถ้าซอยได้กินได้ดื่มว่าซั่นเก็บสมมันตกนี่เด้ สร้างมาตกแห้งเก็บไว้บานนาแล้งก็สบายเดี๋ยวบานสนุกอาบสนุกกินแล้วก็มี ถังใหญ่แรงแต่ สบายนะนั่นแหละ เติมน้ำก็ได้เตรียมแบ่งก็เดินทางบางก่อนจะเดินทางให้จังได้เฮาบาดนี่ ไปแต่ตัวสมัยแต่ปัจจุบันโอ้ยบ่ไปเกิดบ่เอ่อเตรียมเงินก็ได้ตัวข่อยมีรถส่วนตัวรถส่วนตัวก็กินน้ำมันคือเก่าก็ได้แวะปั๊มแวะหยังนั่นแหละ เติมน้ำมันคนเติมน้ำมันรถก็บ่เหลือน้ำมันคนได้หันนั่นจอดเติมน้ำมันจอดเขาเซเว่นบ่เขาร้านกาแฟบ่นั่นเด้ นี่ก็ได้เตรียมกันไปนำก็สบายเดียวบานรถเบิดน้ำมันก็เติมโหลดยากับเขาเซเว่นเขาร้านกาแฟโหลดนะเตรียมแบ่งเดินทางมันว่า บานนี่เตรียมบุญก่อนตายวันคือตรงนี้เรียกบานนี่เตรียมบุญก่อนตายก่อนแก่ตายไปแล้วอาศัยบุญบานนี่อืม มันหล่องลอยไปใส่ภาษา มันก็บ่ถูกแล้วครับบุญติดตามไปนำเอาเตรียมไว้เด้อนี่แหละสำคัญได้เด้ขออภัยบ่ได้บ่เธอพบนั่นแล้วเอาเฮ็ดไปอย่างเสียดีหลายอันละก็ฝากเป็นนิมิตหมายสิริมงคลไว้เด้อเมื่อในไทยกล่าวสมโมมาหรือว่าแสดงธรรม เห็นสมควรใจเวลานอสาธิสุดกับพระองค์พ่อ ให้บุญกุศลนี่ล่ะจากพระสันธาเพิ่นก็พอลามีวีหลวงทั้งพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนได้มารวมมื้อนี้ล่ะ จงเป็นพระปัจจัยคุ้มครองปกปักรักษาให้เวียนเป็นสุขมีความสุขความเจริญ ลายหายจากเคราะห์จากโศกจากโรคจากภัยมีความสุขเจริญความมีความสุขความเจริญทุกทิพาราติการทุกคนทุกท่านเถิด อาลับพรเด้อ